เปิดตัวไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับงาน World Expo สองพันยี่สิบ ที่นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เป็นการจัดงาน World Expo มหกรรมนานาชาตินะครับ ครั้งแรกขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลาง เจ้าภาพใส่เงินลงทุนในงานนี้ไปกว่า หกหมื่น ล้านบาทนะครับ เพื่อที่จะรวมเอาเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็วัฒนธรรมของประเทศต่างๆนะครับ มาสู่สายตาผู้ชมกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนทั่วโลกนะครับ ตลอดระยะเวลา หก เดือนที่มีการจัดงาน งานนี้นะครับ จัดบนพื้นที่ใหญ่กว่า สี่จุดสามแปด ตารางกิโลเมตรเลยนะครับ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ มีการนำเอาศาลาหรือว่าพาวิเลียนนะครับ ของประเทศต่างๆ มาโชว์จัดแสดงกันนะครับ เช่นเดียวกับประเทศไทยครับ ที่เราได้ร่วมส่งความภาคภูมิใจผ่านพาวิเลียนของประเทศไทยนะครับ ศาลาไทยนะครับ ใช้เวลาก่อสร้าง หนึ่ง เดือนเต็มเลยนะครับ เป็นการสร้างขึ้นนะครับ โดยแนวคิดที่จะทำให้เห็นว่าประเทศไทยนะครับ มีศักยภาพในด้านเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็มีรากฐานทางวัฒนธรรมที่ยาวนานนะครับ โดยแนวคิดการขับเคลื่อนสู่อนาคตหรือ Mobility for the Future ซึ่งจะประจักษ์แก่สายตานักลงทุนต่างชาตินักท่องเที่ยวและผู้มาร่วมงาน ที่เข้าร่วมชมจำนวนมากในงานนี้นะครับ พาวิเลียนของประเทศไทยในครั้งนี้นะครับ สร้างบนพื้นที่ สามพันหกร้อยหก ตารางเมตรนะครับ หรือประมาณ สองจุดสองห้า ไร่นะครับ ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับ ที่ประเทศไทยเคยจัดมานะครับ ในงาน World Expo แต่ละครั้ง พาวิเลียนของเรานะครับ ก็สร้างสรรค์ขึ้นนะครับ โดยใช้สัญลักษณ์ความเป็นไทย โดยมีการนำเอาดอกรักสื่อถึงการพัฒนาแผ่ขยายวงกว้าง และส่งต่อการเจริญเติบโตเสมือนเกสรดอกไม้นะครับ มาทอคล้ายกับผ้าม่านดอกไม้ประสานเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมไทยนะครับ อย่างซุ้มโค้งที่แสดงถึงความอ่อนช้อยในลักษณะการประนมมือไหว้อันงดงาม มีลักษณะของพระปรางวัดอรุณราชวราราม หรือจั่วหน้าบ้านเรือนไทยมาเรียงร้อยเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับแม้แต่การใช้สีก็เลือกใช้สีทองนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นแผ่นดินสุวรรณภูมิครับ ในส่วนของมาสคอตนะครับ เราก็เลือกชื่อน่ารักน่ารักนะครับ ก็คือน้องรักและน้องมะลินะครับ ก็คือดอกรักกับดอกมะลินั่นเองนะครับ ซึ่งสะท้อนถึงดอกไม้นะครับ ที่ได้รับความนิยม แล้วก็เอามาทำเป็นพวงมาลัยของไทยนะครับ เข้ากับศาลาไทย ศาลาไทยได้รับความนิยมนะครับ มีคนเข้าชมจำนวนมาก มีความงดงามของราชรถนะครับ และเรือสุพรรณหงส์จำลองที่จัดแสดงอยู่ภายในศาลาไทยนะครับ มีการเล่าเรื่องราวการเดินทางของคนไทยในอดีตนะครับ ผ่านทางน้ำ แล้วก็มีการแสดงนะครับ ที่เป็นส่วนของวัฒนธรรมไทยนะครับ มาต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีการแสดงนะครับเป็นรอบๆไปนะครับ ในระหว่างที่มีการจัดงานเป็นนิทรรศการด้านนอกนะครับ แล้วก็มีการแสดงอย่างเช่นการร่ายรำนะครับ การแสดงศิลปะต่างๆนะครับ ก็ได้รับความสนใจนะครับ จากชาวต่างชาติที่เข้าร่วมงาน World Dubai Expo จำนวนมากนะครับ Thailand Pavilion นะครับ มี สี่ ห้องนิทรรศการนะครับ มีคอนเซปต์ในการนำเสนอการพัฒนาประเทศไทยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ให้สอดคล้องกับ รูปแบบการพัฒนาประเทศไปสู่การเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องการขนส่งการเดินทางการสำรวจ การใช้เทคโนโลยีเพื่อประโยชน์ส่วนบุคคลโลจิสติก การเชื่อมต่อกับดิจิตอลนะครับ เพื่อความเป็นฮับในภูมิภาคในอนาคต กิจกรรมต่างๆนะครับ ที่จัดภายใน Thailand Pavilion นะครับ สลับไปกับกิจกรรมด้านหน้านะครับ อย่างอันนี้คือ ศิลปะการป้องกันตัวนะครับ และการต่อสู้แบบไทยๆนะครับ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่เข้ามาร่วมชมงานเป็นจำนวนมากนะครับ มีการจัดแสดงทีไรก็จะมีการมุงเข้ามาดูนะครับ มาดูว่าศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ กิจกรรมอีกอย่างที่ได้รับความสนใจก็คือเรื่องของการจัดแสดงมัลติมีเดียนะครับ ผ่านด้านหน้าศาลาไทยนะครับ มีจอขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็บริเวณด้านศาลานะครับ มีการขึ้นไฟที่เป็นลายของดอกรักนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ให้ความสวยงามนะครับ ก็ได้รับความสนใจจาก ผู้ที่เข้ามาร่วมชมงานนะครับ เช่นเดียวกับกิจกรรมหลากหลายนะครับ ภายในศาลาไทยอย่างเช่นอาหารไทยก็ได้รับความสนใจมากครับ ความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับของภายในงานดูไบ สองพันยี่สิบ นะครับ World Expo นะครับ แล้วก็ศาลาไทยนะครับ ติดตามกันได้ทาง Expo สองพันยี่สิบ Dubai Thailand นะครับ ทางช่องทาง Facebook Instagram YouTube และเว็บไซต์ Expo สองพันยี่สิบ dubai thailand dot com นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับข่าว Channel อยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ